ถ่ายกล้องมันก็ได้ มึงก็พาด้วยดิ มึงก็พาด้วย
เอาละครับตอนนี้นะเกิดการประท้วงประธานขึ้นนะเมืองจะมาโจเจโจ นี่ฮะนี่ดาราใหญ่เราครับประธานนะประธาน
การ
ในวันนี้ประธานเขินประธานเขิน อันน่า อันน่าอันน่าสเต็ปดีครับสเต็ปดี
เห็นหน้าว่าเออสว่าง
อ๋ออยากดังก็ไม่บอก
ปิดจบ